อ้าวฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านอยู่กันในเกม Mini World นั่นเองซึ่งวันนี้ผมจะมาเอามาเล่นชีวิตรอดกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองแล้วก็เขาก็พี่ก็เล่นหายไปนานเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> ใช่หายไปนานและตอนนี้พี่จะขอบอกพูดไปก่อนว่าพี่จะเล่นของจริงเลยล่ะ เล่นของจริงพี่จะไม่หายไปเลยกับเกมเอาชีวิตรอดอีกแล้วเพราะว่า พี่อยากจะเล่นให้ไปถึงตอนจบว่ามันจะเป็นยังไงก็ มาดูสิว่ามันจะ จบ ending กับ ending แล้วเอาชีวิตรอดมัน จะรอดหรือไม่ก็ไปดูกันเลยดีกว่า Let's go มาเริ่มกันเลย แล้วก็ภารกิจก็คือหินแต่ก่อนอื่นเราขอใส่ชุดเกราะก่อนใส่ชุดเกราะ ต่อไปใส่ชุดเกราะ ใส่ชุดเกราะก่อนโอเค แล้วก็เราก็ ภารกิจอันแรกคือตามหาหิน ได้สิหาหินว่าแต่ว่าก็มีขวานด้วย <laughs> มีขวานด้วยนะแต่ไม่เป็นไรแต่ว่าทำภารกิจก่อน แล้วหินอยู่ไหนหิน โอ้ยบักเฉยโอเคไม่เป็นไร หินเดี๋ยวมันหินเนี่ยโอ้ นี่ใช่ปะแล้วทีเนี้ย ก็เล่นเอาชีวิตรอดครั้งแรก <laughs> มาขุดหินกันเดี๋ยวดูซิว่ามันจะ ต้องเก็บหินหนึ่งอันโอเค และ โอเคแล้วก็ได้หินมาแล้ว อ๋อเลยอย่างหนึ่งแม่อยู่ใกล้หรือป่าตรงนี้พอดีเลย ต่อไปก็คือไม้โอเคแต่ขอเก็บหินสักนิดหนึ่ง เราเก็บหินเราจะไม่ใช้ขวานนะ เราจะไม่ใช้ขวานพี่จะไม่ใช้เชื่อไหมพี่ว่าคงว่าแอบใช้เนี่ย ก็ได้ซอซีจังก็ได้ใช้ขวานก็ได้เพราะว่ายังไงก็ต้องใช้อยู่ละ หากินมาได้กินมาไปแล้วเพื่อ <laughs> ได้ไงบอเลย รับประมาณ พี่ว่าแล้วขวานจริงด้วยต้องใช้ขวานโอเคเขาบอกว่าต้องเปิดกระเป๋าแล้วก็ทำขวานโอเค ทำตามเถอะอย่ามาสนใจ โอเคแล้วก็ทำขวานเดี๋ยวขอดูก่อนทำยังไงอ๋อต้องใช้ไม้กับหินโอเค ไม้กับหินโอเคแล้วหินอยู่ไหน หาหินก่อน อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ไง เฮ้ยสิวะ โอเคแล้วก็คราฟหิน แล้วก็ได้หินมาเพิ่มแล้วไม่รู้ทำไมถึงต้องมี ก็ขวานกันนี่ก็บี <laughs> นั่นสินะโอเค ต่อไปก็คือตัดไม้โอเคแล้วก็ตัดอยู่ใกล้ๆก่อนแล้วกันยังไม่ไปตรงนี้ยังไม่ไปป่าตรงนี้นู่นนะ จากไหนสักพี่ก็ ตัดตรงบริเวณบ้านนี้ก่อน หมายถึงเครื่องวับ <laughs> ไม่ ตัดให้หมดตัดให้หมดโอเคโอเคนี่ โอเคเรียบร้อย ต่อไปคือก็สร้างมาแล้วก็วางแค่นี้เองเจาะ จิ๊บจิ๊บ ไอ้น้อง อ๋อแล้วก็อีกอย่างถ้าเป็นกิ่งไม้คือสามารถคราฟเป็นบล็อกแผ่นไม้ได้แต่ว่ามันจะมีกิ่งแต่ว่าจะเป็น ทีละอันทีละอันแบบนี้แหละ ก็ตามจุดสุดครับเอาแล้วกันเนี่ยกิ่งไม้ยาวใช่ไหมหรือจะกิ่งไม้อะไรเนี่ยมันประมาณเนี้ย ถ้ากิ่งไม้อันเนี้ยประมาณนี้ส่วนนี้อันนี้จะใหญ่ เห็นนี้อ่ะ ก็เนี่ยถ้าเป็นกิ่งไม้ยาวอันนี้คือจะได้ค้าสองอัน อันเดียวสิไม่ใช่ดิอันเดียวสิเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ลิงจ๋าอย่ามาอยู่ไหนน้อง เห็นแล้วจะเกลียดจริงๆเลยทำไมหรอ ไอ้ลิงเนี่ยมันชอบขโมยของ วางปั๊บ อ่ะโอเคแล้วก็ ตัดออกมา <laughs> น่าสิแล้วทำจากเพื่ออะไร ต่อไปก็หาหินโอเค แต่ก่อนอื่น เอาไว้ที่หลังก่อน เอาไว้ที่หลัง เราก็ต้องคราฟอาวุธก่อนแล้วก็ตามหลักตรงแค่แนวนอนแนวตั้งก่อนแล้วกันนะอย่าเพิ่งไปถึงขั้นนู้นเลย โอเคเราต้องมีไม้ก่อนโอเคไม้แล้วก็ทำไง อ๋อดูไปต้องมีอาวุธก่อนโอเคโอเคเรียบร้อย แล้วก็ตี ต่อไปก็หาหญ้าซึ่ง หาวัชพืชได้ประจักษ์หญ้าตรงนี้แหละ เนี่ยตรงนี้หรือไม่ก็ เดี๋ยว เนี่ยเห็นไหมได้ไปแล้ว โอเคเรียบร้อยง่ายใช่ไหมล่ะโอ้ รับของแล้วมาก่อน โอเคเรียบร้อยแล้วก็ ทำประคบไฟอุ๊ยจิบจิบ ประคบไฟง่ายๆเนี่ย ซึ่งก็คือต้องใช้ไม้โอเคแล้วก็ต้องทำกิ่งไม้ปุ๊บ ปึ๊บแล้วก็ ครับ เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมแล้วก็ได้เรียบร้อยก็ อะไรอีกแล้วก็ต่อไปก็ ขุดหิน นั่นแหละก็ทำคราฟที่ขุดหินด้วยแล้วกัน คราฟที่ขุดหินนี่ตามสูตรตามหลับนี้เพราะเหมือนเดิมตามเคยแล้วก็ครับเอาแล้วครับครับ จากนั้นก็คราฟหินโอ้โหต้องหาหินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามายุ่งนะ อย่ามายุ่งกับฉันนะเจ้าลิงเอ้ย โอ้เอามีรั้วแต่โอ้ได้ดิ <laughs> ยังไม่ทันได้เลยโอเคไม่เป็นไร เอาหินก่อน อ่าฮะโอ้ลืมไปแล้วต้องใช้หินเยอะสอง เฮ้ยอย่านะอย่านะ ผมลืมบอกไปว่าไอหมาป่าตัวนี้มันกัดได้นะคือถ้าเป็นตาสีเขียวคือมันจะฆ่าเรานะ อันเนี้ยคือต้องระวังหน่อย โอเคแล้วก็ครับ แล้วก็จะ เรียบร้อย เรียบร้อยโอเคแล้วก็ ต่อไปคือก็ต้องขุดหินขุดเหมือง <laughs> อีกแล้ว ขุดหินโอเคขุดเหมืองเอา เอาบริเวณตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวไหนๆก็มาละ มันเขาให้ขุดฐานโอเคไม่เป็นไรขุดฐานไปเลยแล้วกัน ขอแล้วนะโอเคเรียบร้อย เรียบร้อยโอเคโอ้ย ไอ้มาป่าเห็ดยานเวท shut up shut up shut up พี่ว่าจะหาที่มันเป็นถ้ำสักนิดหนึ่ง หินต้องมีหิน ความจริงก็ต้องขุดก็ได้นะ เอ้ย โอเคปึ๊บ เอ้ยนี่ไง นี่ไงเนี่ยเอาอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน ขุดลงเหมืองหนึ่งอัน เรียบร้อยอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องช่างฝีมือก็ คราฟทางนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปทำทีหลัง โอเคแล้วก็ดูสิกี่อัน3 อันโอเคถัดไป แต่ก่อนอื่นดู อ๋อจริงด้วย ไอ้ก้อนหินนี้สามารถคราฟไปเป็นไอ้นี่ได้นะคราฟไปเป็นไอ้นี่หินมีแหลมคมอันเนี้ยได้เหมือนกันนะ ทำพวกหิน เรียบร้อยโอเค โอเคแล้วขุดเอาขุดเอาโอเค สักเนี่ยโอเคเจอละ ใช้ก้อนหิน3 อันโอเค แล้วจากนั้นก็ ทำ ครับ เรียบร้อยเอเฮ้ เฮ้เฮ้เจได้ไปแล้วช่างฝีมือแล้วก็ อันนี้อะไร อ๋อเตาเผาโอเคเตาเผาใหม่แบบ เตาเผามันจะมีระดับ2นะถ้าใครจำได้เดี๋ยว ไปดูย้อนคลิปหลังดูแล้วกันนะโอเคนี่มันจะกี่โมงเนี่ยโอ้จะโอ้ตาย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 นี่มัน4 โมงเย็นเลยเหรอตายแล้วนี่มันยังไม่ทันถึงไหนเลย ตายแล้วตายแล้วตาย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 ทำไงดีทำไงดีคิดก่อน ฮ่าฮ่า โอ้ เอาไปว่า พี่ว่าจะตัดไม้สักนิดหนึ่ง ไอเนี้ย ผมลืมบอกว่าถ้าตัดต้นไม้คือมันมีข้อเสียอยู่คือ มันจะมีกิ่งไม้ติดอยู่คือไม้มันจะไม่หายหรอกต้องทำลายทั้งกิ่งไม้ไปด้วย เฮ้ย โอเค เอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมันทำใหม่แล้วกัน ตอนนี้พี่ขอสร้างบ้านแบบ ธรรมดาก่อน เอาแบบรูสี่เหลี่ยมอะบ้านสี่เหลี่ยม <laughs> สร้างบ้านสี่เหลี่ยมก่อน คราฟก่อนคราฟกิ่งไม้ก่อน โอเค สร้างแบบธรรมดาก่อน เราจะสร้างตรงที่เป็นบ้านเฮ้ยเนี่ย นึกได้เลยสร้างตรงนี้ได้เลย แล้วก็ ค่อยตัดไม้ออกทีหลังแล้วก็มาทำเป็นบ้านแล้วก็ปุ๊บ ขอคิดเตรียมเลยแต่ตอนนี้ขอทำเป็นสี่เหลี่ยมก่อน ทำบ้านสี่เหลี่ยมก่อน <laughs> โอ้ฉลาดจริงเลยเจ้า ฝึกก่อน ตัดโอเค ทำแบบนี้ก่อน โอ้ไม่นะอย่านะไม่ ไม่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 นะโอ้ please not ไม่รู้บ้านไปไหนละ <laughs> สภาพโอ้ย เอ้าเอ้าอันนี้พ่อค้าฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลซิมีของ โอ้โหธนูเยี่ยมมาก ไม่ขอบคุณครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอโอ้ยต้องรีบ รีบแป๊บนึง ต้องทำให้เสร็จทันเวลาสักนิดนึง โอ้ยไม้หมดเยี่ยมเลยเอาเยี่ยม เอาอะขอเท่านั้นสิเอาแล้วขอบคุณเรียบร้อย เอ้ยไหนๆก็มาละทำห่อไว้เลย เรียบร้อยโอเคไม่ป้องกันตัวเองก่อนนะเดี๋ยวเผื่อว่ามันจะได้เผื่อว่า มันไอ้นี่กระบองพังนะครับก็ทำได้อ๋อจริงด้วยผมลืมบอกว่าตั้งแต่เริ่มมามันคือจะของขวัญให้คือจะแล้วจะคือให้เพิ่มแข็งแกร่งคือ100กับป้องกันก็บวก 20% นั่นแหละก็ประมาณนี้แหละอ่ะแล้วก็สร้าง ก่อน ไม่รู้จะเอามาตอนไหนแต่อย่าเพิ่งมาตอนกลางคืนมาแล้วมันมานู่นเนี่ย นู่นเลยโอเค ตายแล้วเดี๋ยวพี่จะทำยังไง <laughs> ตัด โอ้ ตายแล้ว แต่ว่าปักไฟให้แสงสว่างก่อนแล้วกันเลยมันมืด เดี๋ยวไอ้นี่มันเกิดมา เจอ monster เข้าอย่าไม่ได้ โอเคเรียบร้อยก็ เดี๋ยวตรงนี้ก่อนตรงนี้ อ่ะอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ ปัญหาอย่างเดียวคือเตียงทำไงเหรอ ทำง่ายๆรู้เลย จากที่ไปดูสูตร craft มาสูตร craft แต่ละอันอะทั้งหมดอะเปลี่ยนไปหมดแล้วอะคือไม่เหมือนเดิมต่อไปอีกแล้วโอเคแล้วก็เก็บข้าวสาลี โอเค ไอ้เลยจอจะยุ่งนะ โอเคแล้วก็ ตอนนี้ขอ โอเคฝ้ายมาแล้วอันหนึ่งอ่ะ แต่ว่าฝ้ายมันต้องใช้กี่อันวะ โอเคไหนก็เอามาแล้ว หวังว่า มันยังไม่มาตอนนี้นะ ไม่ใช่เดิมมันตกเลยเดี๋ยวขอหลบมุม โอเคหน่อยดูสิ โอเคสุดครับปลดล็อกเรียบร้อยเดี๋ยวดูสิมีอะไรบ้าง โอ้เยอะเลยโอ้ โอ้ยเราสร้างครับถุงนอนแล้วกันมีโอ้เยอะเยอะเหลือเกิน ว้าว <laughs> จะรอดไปเนี่ยโอ้ย แต่ละอันแต่ละอันโอ้โหเยอะ โอเค หนาอ่อนเดี๋ยวนะหนาอ่อนทำไมมันเป็นแบบนี้ ฮะ ไอเนี้ย <laughs> สิ นั่นสินะเอาถ้าไปเถอะเอาเถอะมันบักมั้ง โอเค โอเคไหนดูสิมีอะไรบ้างโอ้เยี่ยม แต่นี่ไง ไฟตามหา5อันในไม้ธรรมดา4อันแล้วก็กิ่งไม้4โอเค ก็ได้ แต่ฉันว่าพงว่า ไปหาไฟตอนนี้คงไม่รอดแน่เลยดูสิ คนป่าเข้ามาแล้วโอ้โห อ่ะ ยังไงก็ทำ quest ไปตามด้วยแล้วกัน มาเลยไอ้น้อง ไอ้คนป่า เรียบร้อย ขอบคุณ <laughs> บอกว่าไม่มาแล้วหรอ จะรอดไปเดี๋ยว บ้านนี่ก็อยู่นี่แต่พี่เสียงคือ กลัวจะออกไปเจอ monster เข้าให้แล้ว <laughs> โอ้โห เอ๊มีไก่ อ่ะ พี่ว่าเราต้องข้ามเวลาไปสักหนึ่งแต่ต้องหาไฟก่อน มันไฟอยู่ไหน หาไฟก่อน แค่คืนแรกก็จะอันตรายแล้ว โอ้ปัดไฟก่อนมันมืดเหลือเกิน เฮ้ยไม่ เพื่อนฮัลโหลเพลสอย่านะ เฮ้ย ใบโดด เรียบร้อย โอเคแล้วก็ขุด ตัดออกก่อน เอ๊ะหาไฟมันยากจังเลย โอ้ย เฮ้ย เอ้ย มีใครทำ ไอ้คนป่า แกมาหาหมุกมาหาฉันแบบนี้ไม่ได้นะเพื่อน เรียบร้อย โอเค เราก็ต้องทำกี่อันอ๋อใช้หิน4 อันโอ้ยมืด ครับ ถึงว่าไม่อยากดูมันดีกว่าเดี๋ยวโดน มันมืดจังเลยต้องปัดไฟ โอ้ยลืมพออะไร เฮ้ย อย่าไอ้น้อง ไอ้น้อง ไอ้น้องอย่านะน้องน้อง ไปเลย ไม่อย่ามา เฮ้ยไอ้ เรียบร้อย เฮ้ยไปไอ้คนอุ้ยเจ็บ โอ้ยคราวนี้ขอกินก่อนแล้วกัน สถานการณ์ไม่ดี <laughs> ทำไมคืนแรกมันโหดล่ะ คืนแรกมันช่างโหดล่ะ มีใครมาไหมโอ้ดีดีขุด สี่อันแต่คุณเอาไปเกิดสักนิดหนึ่งแล้วกัน แล้วก็สร้างขุดสูตรครับ ต้องใช้8 อันนี้ว่ะโถ่ ไม่ ขุดเอาขุด โอเคแล้วก็มาได้ละ เรียบร้อยได้ไอ้นี่ละได้ตามล้อมละไอ้นี่แบบว่าช่างฝีมือเรียบร้อยโอเค บอกเลยโคตรวุ่นวายยังไม่ทันดูสภาพบ้านพี่ยังไม่มีบ้าน เดี๋ยวคอยทำเป็นเหมือดแทนแล้วกัน โอเคแล้วก็ เผา โอ้ บัตรไฟครับโอ้โห อ๋อดูไปว่าไอ้นี่ใบไม้เนี่ยสามารถทำเป็นเชือกได้เหมือนกันนะโดยไม่ต้องหาส่วนวัชพืชก็เนี่ยสามารถทำเป็นเชือกได้เหมือนกันส่วนประคบไฟกับ ไอเนี้ยสองอันเนี้ยสามารถทำได้เหมือนกันแต่ว่า กิ่งไม้มีปะไม่มี แหมอีกแล้วเหรอโอเคก็ได้ โอ้ยมืดแล้วดูดิ ต้นไม้ก็ไม่รู้อ่ะโอ้ยได้ผลไม้เนียมเลย เฮ้ย นิสัยไม่ดีไอ้ลิง เห็นแล้วมันใส่อยากจะตบจริงๆนะแต่ฉันไม่อยากทำหรอก ลิงมันน่ารัก น่ารักลิงจะจับจับแต่ขอตัดไอ้ตรงไอ้ใบไม้พวกนี้ให้ออกมาให้หมดก่อนกัน บัตร ตัดมา เฮ้ย ไปเลย เกลียดมันจะเกลียดมัน เรียบร้อย เรียบร้อย โอเคแล้วก็ทำโอ้โหเอาวัชพืชไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่าแล้วกัน เพราะว่าใบไม้อันนี้ก็ต้องทำเป็นเชือกเหมือนกัน เพราะอะไรเหรอสามารถทำเป็นอันนี้ได้นะเดี๋ยวเนี่ยนี่ไง ต้องเป็นโต๊ะคราฟเนี่ยต้องทำเป็นสูตรคราฟโอเค นี่ขึ้นมาแล้ว ต้องใช้หิน4 อันโอเคได้จัดไป ครบอย่างโอเคแล้วก็ต้องไปหาหินก็หินเหมือนเดิมนั่นแหละก็ไปตามที่นู่นแหละ เวลาเหลือเยอะ โอ้ยคืนแรกก็โหด คืนแรกก็โหดร้ายแล้วไอ้เนาะ อย่าเลย ไม่ชอบท้าทายอำนาจมืดละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอเวลาแป๊บเอ๊ะ เฮ้ย โอเค ไปเลยครับ อ๋อลืมไปผมบอกว่าไอ้หน้าคนป่าสามารถปัดไฟจุดไฟได้เหมือนกันนะเพราะนั้นเอาอ่อนแล้วกัน การไว้ก่อนดีกว่าแก เดี๋ยวถ้าเผื่อโดนขึ้นมา ติดไฟเนี่ยเรียบร้อยแหละเดี๋ยวค่อยไปจุด หาแบบว่าโคมไฟดีๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันแหลกเกินไม่ดีไม่ดี โอเคแล้วก็ทำตามที่บอกโอเค ทีนี้ก็สามารถกดสูตรค้าก็ได้หรือ ทำเป็นนี้ก็ได้นะเนี่ย วางปุ๊บแล้วก็คลิกไปเลยทีเดียวกลายเป็นตัวขาไปเรียบร้อย เนี่ย easy ใช่ไหม ดูสิแล้วก็ดูสูตรคราฟได้ ไม่ต้องมันเสียเวลาค้อนก็ความจริงค้อนก็คลิกก็ดูสูตรคราฟได้เหมือนกันเอาล่ะแล้วก็เขาบอกว่าต้องหาทองแดงใช่ไหมโอเค ไอ้แร่เนี่ยมันคือมันยุคสำริงก็คือมันเป็นทองแดงนั่นแหละ บดีน้องไก่ ว่าแต่ว่าเมื่อกี้เห็นเป็นไหนมันมืด เมื่อกี้ทองแดงอยู่ไหนวะ กี้เจอนี่หว่าอยู่ตรงนี้นี่ไงเจอแล้ว เจอแล้วครับผม เอ๊ะคุณ เอ๊ะได้ไปแล้ว โอเคเขาบอกว่าทาทีนี้ขนาดเล็ก ห่านหินขนาดเล็กคืออันไหนวะ อ๋อโอเคเมื่อกี้เราขุดไปแล้ว <laughs> ขุดไปเลย ไม่น่าเลยใช่เลยเอ้า แต่ปัญหาคือไม่สามารถ เดี๋ยวขอเวลาไป หามาดีดีก่อน โอเค คือวันที่มัน ล้อมได้แล้วโอเค เนี่ยควายเอเนี่ยแหละ อ่ะ ไปเลยโอเคเรียบร้อย เดี๋ยวไปหาถ่ายก่อนแป๊บหนึ่ง หาถ่ายก่อน เฮ้ยเวลาไม่น่าเลย วางแล้วฉันไม่น่าจะวางจุดเป็น สวยละ สวยละ สวยละงานเข้า งานเข้าเฮ้ย ไม่โดน อย่าให้โดนจุดไฟนะถ้าโดนเขาพิษเจ็บเนี่ยร้อนแน่ ร้อน เฮ้ย เรียบร้อยโอ้ย เช้าวันสดใสอะไรอย่างหนึ่ง ถ้าใครจำได้คือนะคือถ้าคนป่ามันอยู่ตอนกลางคืนมันคือจะตื่นทันทีแต่ ตอนเช้าคือมันจะหลับนะคือไม่สามารถมันจะ ตีเราได้ก็คือ เป็นถอยอากาศตีก็ทำได้ เอาคืนละ <laughs> เอ้ยเอ้ย ฮะมันหาที่หลบนอนใช่ไหม เสียใจด้วยนะแกหมดหนทางของแกละ เวละ เอ๊ะปกติมันนี่เหรออ๋อ <laughs> มันหาที่นอนแต่ก็ดีละ โอเคต้องขุด เรียบร้อยโอเค ทีนี้ก็ทำทองแดงได้แล้ว ดูที่บันไดยัง โอเค ไอ้คนพ่อขา ช่วยมันลงก็จะลงข้างหน่อยได้ไหมเนี่ยนี่ไม่มีหันยุ่งจริงไปเลยไปเลยไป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  โอ้ยมันแหลกจริง ไปไปเลยไปเลย โอเคดูซิได้ยัง ดูซิ อู้ ไม่เห็นขึ้นเลย พี่น่าจะทำตามสูตรครับไอ้นี่สูตรเป็นถึงทำ quest นะไม่ใช่สูตร quest อะคือมันต้องได้แล้ว ก็ได้ ต้องหาทองแดงอีก ไม่ <laughs> เป็นไรดีแล้วพี่จะได้ทองแดงแล้ว ที่แต่ต้องหาทองแดงแต่ตอนอื่น หาไฟก่อนนี่แหละหาไฟสำคัญละ พี่จะได้นอนข้ามคืนสักที ตอนนี้กี่อันแล้ว ตอนนี้ก็3 อันโอเคเลย2 อันอุ้ย เจ็บครับน้อง โอเคไฟอันหนึ่ง ฮะ เรียบร้อยครบแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำเตรียมทีหลังกันแต่ตอนอื่นอาทองแดงกับบ้านดู ไอ้ฝนบ้า เกลียดจริง ให้ตะ เกลียดฝนจริงเลยเดี๋ยวเอาเวลาแป๊บ เกลียดฝนจริงเลยอ่ะ ไปเลย ดีขึ้นเยอะดูดิคือมันข้อเสียคือถ้าแบบว่าฝนตกใช่ไหมพวกมันก็จะตื่นด้วย คือมันถ้ามันอยู่ในที่มืดๆมันคิดว่ามันอยู่ในความมืดแล้วอะ นั่นแหละข้อเสียตรงนี้แหละมันโดนเอ แม่ เอ็น น้องใหม่ของเราจำได้เนาะ จำได้ใช่ไหมเนาะ แต่ว่าอันนี้แล้วเอามาจัด เอามาน้องอากาบะ ลามะอากาบะท่านเอามา เรียบร้อย เราคนชั่วเราคนไม่ดี คนไม่ดีเอ้ยมานี่มานี่มานี่ไอ้น้องไอ้น้องรักน้องรัก น้อง ขอบคุณ แต่ว่าต้องหาทองได้ก่อนเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงมันหายอยู่ไหน อ๋อหิวฉันลืมไปว่ามัน ไม่นะหิวแล้วมีอะไรเนี่ยไม่มีเลย อ๋อเดี๋ยวตาถอยละ ก็เดี๋ยวค่อย คือถ้ามันถึง อ๋อจริงด้วยคือถ้าค่าอาหารคือค่า ใจเย็นใจเย็น ตั้งสติโอเคเอามา คือจะบอกว่าคือถ้ามันลดพละกำลังถึง15คือมันจะอ่อนลงนะคือจะวิ่งช้าลงด้วยนะแล้วก็พละการโจมตีก็ลดลงไปด้วยเหมือนกัน ซึ่งคืออันนี้คือก็ต้องกินตลอดนะ ถ้าเนื้อสุกกับเนื้อดิบแต่ว่า เฮ้ยนี่ก็หิวแล้วหิวจังเลย ลืมไปว่ามันทำกองไฟได้ใช่ไหม โอ้สีใหม่โอ้ย หิวก็หิว กองไฟก็ทำกองไฟโอเคไปละ ช้าๆนิดหนึ่งไม่เป็นไร กี่อันเวลแต่ขุดไปก่อน ที่ว่าได้ทำบ้านได้ละสงสัยละ กองไฟอยู่ไหนกองไฟ อ้าวไหนวะเอ้า กี่อันอ๋อสี่ โอเค ได้แล้ว กองไฟ เย้ แต่ก่อนอื่นก็ วิธีทำผมลืมบอกว่าไอกองไฟเนี่ยสามารถจุดไฟได้ด้วยใช้ประคบไฟอันเดียวปึ๊บ เป็นไงดีเพื่อก็ ทีนี้ก็ทำอาหารเลย อ๋ออะไรอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณอยากจะให้เพิ่ม ให้มันไฟแรงก็ แต่ตอนนี้ขอใช้ประ งด ใช้ประหยัดนิดนึง โอเคได้มาแล้ว กินได้ หิวแล้ว หิว คือแล้วก็โหดร้ายจัง อ๋อ แต่ข้อดีคือไม่มีใครติดตาม ดีจังเลยไม่มีใครติดตามดีจังเลยว้ายร้อนร้อนร้อนโอ้ยร้อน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  โปรดระวังอย่าได้ไปเดินเหยียบกองไฟนะไม่งั้นร้อนตายแน่เลย โอเคก็จบเพียงคลิปเท่านี้แล้วมั้ง ก็ อาล่ะคงเพียงจบเพียงคลิปเท่านี้ก็ถ้าคุณชอบเพียงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกัน บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายโอ้ยร้อนแรงเหลือเกินไม่ไงไกล คืนแรกนี่ก็เหนื่อยละบ๊ายบายท่านนั้นก็บ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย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 